เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน บทที่ 3 นะครับ กับเรื่องของเซตในหัวข้อ ที่แบบว่าวิธีใช้แผนภาพในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเซตอะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ยากมากๆเลย นะครับ ตอนแรกมันก็ แม่งแล้วมันก็อยู่คนละหน้าด้วย โอ้โหพลิกไปพลิกมาชิบหายฮะ ผมก็เลยเอามาให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับผม เอาละครับ เอาละครับ คุณเห็นเนี่ย โอ้โห งง ชิบหาย งง ตาแตกนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนี่ฮะผม เอาละ คุณเห็นอย่างเงี้ย คือนะครับ เอาง่ายๆเลย ตอนนี้นะฮะ ตบยุงแป๊บ เหี้ย ไม่ได้ ตบยุงแป๊บ โถ่ย ยุงแม่งตัวโคตรใหญ่เลย โดนซ้ำแน่เลย เอาละครับ คือตอนนี้โจทย์เนี่ย โจทย์เขากำหนดมาให้หาตรงนี้นะฮะ เนี่ย ให้หา เนี่ย เขาโจทย์กำหนดมาให้พวกนี้ โจทย์กำหนดเงื่อนไขอะไรมาตามนี้ นี่เลย นะครับ ตามนี้เลย นี่ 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 แล้วโจทย์ให้หาแบบเนี้ย นักเรียนที่มีปัญหาฟันผุอย่างเดียวเท่าไหร่นักเรียนที่มีปัญหาด้านโภชนาการอย่างเดียวเท่าไหร่ นักเรียนที่ไม่มีปัญหาอย่างไรเท่าไหร่ นักเรียนปัญหา2ด้านเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ คิดดูสิครับ ถ้ามันมีแค่โจทย์มาอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วมีนักเรียน16คนสายตาสั้น เนี่ยเห็นไหม โภชนาการและสายตาสั้น นักเรียน27คนเป็นอันนี้กับอันนี้ นักเรียน10คนเป็นฟันผุกับเป็นสายตา เนี่ย แล้วโจทย์ให้หาแบบเนี้ย คิดดูดิ เนี่ย แล้วเขาก็ และลองคิดดูนะ ถ้ามันมีแค่นี้นะ เนี่ย มันจะไปหายังไง ผมถามคุณหน่อย คุณเจอโจทย์นี้คุณจะหายังไง เนี่ย ยาก คุณจะหายังไง หลายคนที่บอกว่า อ้าว คุณจะหาทำไม ผมจะบอกให้นะครับว่า บางคนเนี่ย ไอ้คิดว่าเรียนคณิต เรียนไปทำไมใช่ไหมครับ แต่ผมก็เริ่มเรียนไป ผมก็เริ่มมองเห็นว่า คณิตเนี่ย มันเอาไปเป็นพื้นฐานได้หลายๆอย่างเว้ย มันเอาไปเป็นพื้นฐานการออกแบบ การสร้างเครื่องบิน การอะไรพวกเนี้ย ลองคิดดูดิ เครื่องบินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย พวก คอมพิวเตอร์อะไรอะไรใกล้ตัวมือถือ iPhone 7 เนี่ยที่เปิดตัวมาหมาดๆเนี่ย ที่เขากำลังดังเลยเนี่ย เปิดตัววันนี้เลยเนี่ย กูเพิ่งเห็นคลิป 10 กว่าชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ถ้าคนเขาไม่มีความรู้ทางคณิตศาสตร์เนี่ย คุณคิดว่าเขาจะทำได้ไหม นี่แหละเขาถึง ให้ไอเรียนคณิต สำหรับใครที่ยังสงสัยว่าเรียนคณิตมาทำไมนะครับ แต่มันก็จะมีคำถามว่า อ้าว ก็ไปให้ไอ้พวกวิศวกรเรียนดิ ให้พวกทำสตีฟ ให้พวกทำ iPhone 7 อะไรของมึงที่มึงว่าเรียนเองดิ เงี้ย ก็จะมีคำถามแบบนี้ใช่ไหม ผมก็จะบอกอีกว่าการเรียนคณิตเนี่ยเราไม่จำเป็น ต้องเอาไป ทำเครื่องบินเสมอไป เราไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น นะครับผมไม่ใช่คนเทพที่จะไปอย่างนั้น ใช่ไหมคนไม่ใช่คนเทพ แต่ว่ามันเป็นการฝึกสมองครับ มันเป็นการฝึกสมองให้คุณคิดได้เนี่ยมีรอยหยักในสมองว่าอันนี้มันซับซ้อน อันนี้มันไปตรงนี้อันนี้คือเป็นการสร้างเส้นใยประสาทของสมองของเราเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้คิดไม่ได้ทำอะไรเนี่ยสมองของเซลล์สมองของเราก็จะตายนะครับผมอย่างตอนนี้มันก็ตายนะครับมันก็ตายอยู่ตายเยอะมากเลย นะครับ แต่ว่ามันก็เกิดใหม่มาใหม่เรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเราไปคิดไปย้ำอะไรมันก็จะฟื้นขึ้นมานะครับผมเอาล่ะนอกเรื่องไป มากแล้วนะเอายุงมาอีกละ ยุงตัวนี้ถ้าผมไม่ได้ฆ่านี่โอ้โหแม่งนอนไม่หลับแน่เลย เอาละครับมันให้หาอย่างเงี้ย นี่นะครับจึงเป็นสาเหตุให้ทำให้เราต้องมี แผนภาพตรงนี้นะฮะ จึงเป็นสาเหตุให้เราต้องมีแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับเพื่อง่ายต่อการเข้าใจนะฮะ เอาละครับผมจะไม่ขออธิบายอะไรเยอะนะครับไปดูตรงนี้เลย นี่นะครับ เพราะว่ามันยากนะฮะเอาไปดูตรงนี้ก่อนโจทย์วิเคราะห์ก่อน ตรงนี้เห็นไหมเขาวิเคราะห์มาว่า มีนักเรียน100 คนในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเป็นฟันผุ63 คนสายตาสั้นเนี่ย35 คนและ48 คนมีปัญหาด้านอาหารนะครับก็แบ่งเป็นตามนี้เลย ซึ่งการแบ่งแบบนี้เนี่ยก็อ้างอิงมาจากแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะตรงนี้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  นะครับผม แล้วก็ เนี่ย16 คนมีปัญหาด้านโภชนาการและสายตา27 คนมีปัญหาด้านโภชนาการและฟันผุและก็10 คนมีปัญหาด้านฟันผุและก็สายตานะครับผมเอาละโจทย์ก็ให้หา5ข้อนี้ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับในวิธีทำเนี่ยคุณลองดูนะฮะในวิธีทำเนี่ยเขาให้หา เขาสอนเรานะอันเนี้ยถ้าเราได้แสดงวิธีทำเราก็จะทำได้นะฮะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยคืออันแรกใช่ไหมแป๊บนึงนะฮะอันเนี้ยคืออันแรก ก็คือตรงนี้ไงเห็นไหม อันนี้ก็คือตรงนี้ไง แล้วก็ นะครับใจเย็นนะครับอันนี้เขาสลับกันหน่อยเนี่ย เริ่มจาก C ก่อนเลยเนี่ย C นะครับ ก็คือตรงนี้ เห็นไหมรูปเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะฮะ ส่วนอีกที่หนึ่งคิดดูว่าเราต้องพลิกหา มากฟ้าขนาดไหนผมช่วยคนขนาดไหนเนี่ย อันนี้มาตรงนี้นะครับติ้งตองตรงนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนนี้เลยจะว่ามี NA NB NC แล้วก็ NU ก็คือตรงนี้ครับ NA NB NC แล้วก็ U ที่ผมบอก100 คนตรงนี้นะฮะ เอาละครับ คุณครับ ตรงนี้เนี่ยครับอยากครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่านะครับ ผมที่ผมเข้าใจก็คือว่าผมรู้ว่าที่มาที่ไปอ่ะมันเป็นยังไงแค่นี้แหละ แต่ถ้าให้ผมทำจริงๆอ่ะยากครับ ถ้าทำจริงๆแบบไม่มีอะไรเลยนะมีแค่โจทย์นะมาให้นะทำจริงๆแบบไม่มีอะไรนะ ชิบหายครับ แต่ถ้าให้ทำแล้วก็มีตัวอย่างแบบนี้ทำได้ครับและผมเชื่อว่าใครก็ทำได้ครับผม คือผมจะบอกก็คือผมเนี่ยคนธรรมดานะผม ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมไอ้ ตัดเอ้ยโอเค ไปดูกันเลยนะครับว่า ก็รู้เนี่ยตามเส้นนี้เลย เส้นนี้ไปยังไงเนี่ยเทาก็ไปตรงนี้อันนี้มาใส่นี่อันนี้มาใส่นี่อันนี้มาใส่นี่ใส่นี่ตามนี้เลย นะครับกูไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าเนี่ยแต่กูรู้ว่า ตรงไหนมันเอาจากตรงไหนมาแค่นี้แหละคำตอบของมันก็คือเนี่ยตามนี้เลยเนี่ยเห็นไหม อันแรกเลยนักเรียนที่มีปัญหาฟันผุเพียงอย่างเดียวมี31คนรู้ได้ไงมี31คนก็ดูที่ฟันผุอย่างเดียวเนี่ยเป็น A ฟันผุอย่างเดียวคือ31ตรงนี้ไงเห็นไหม นักเรียนที่มีปัญหาด้านโภชนาการอย่างเดียวมี10คนดูตรงไหนเนี่ย C ไงโภชนาการคือตรงนี้ แล้วก็นักเรียนที่ไม่มีปัญหาด้านอะไรเลยมีอะไรบ้างมีกี่คนก็2คนก็คือตรงนี้เห็นไหมอันนี้คืออาจารย์บอก แล้วก็นักเรียนที่มีปัญหา2ด้านเพียง2ด้านรวมทั้งหมดเนี่ยมีกี่คนมี2ด้านใช่ไหมมันก็ต้องซ้อนกันบวก2วงกลมเนี่ยก็ตรงนี้ไงตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ซ้อนกันเป็นได้ตรงนี้ ก็คือเนี่ย11มานี่เห็นไหมอันนี้กับนี้ซ้อนกันได้ตรงนี้ เห็นไหมและนี้กับนี้ซ้อนกันได้อันนี้ รวมกัน3 1 1แค่เนี้ยกูรู้แค่เนี้ย แล้วก็จำนวนที่มีปัญหาด้านใดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างเดียวเนี่ยรวมกันมีกี่คนเนี่ยอย่างใดอย่างเดียวคือเอาตรงนี้เลยนี่ นี่นี่รวมกันเป็นเท่าไหร่นี่ แค่นี้จบ กูรู้แค่นี้ นะ ก็ไม่ได้รู้อะไรมาก ก็มันยาก มันก็ไม่ได้ยากหรอกนะ แต่คือ เราไม่ได้ฝึกไง ก็มันค่อนข้างจะยากนะครับ โอเคก็ขอจบแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกข้อหนึ่งแม่งยิ่งยากเลยแต่มันผมค่อนข้างที่จะอธิบายได้นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจบกันไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย